รีวิวหลังมีเทรนเนอร์มา สอง ปีต่างจากเล่นเองยังไง นี่คือรูปจากคลาสแรกที่แปมเรียนกับเทรนเนอร์นะคะ คือมันเปลี่ยนชีวิตมากจริงๆทุกคนแปมออกกำลังกายเองคุมอาหารเองแบบที่มันไม่โยโย่มาอยู่แล้วนะทุกคน แต่สิ่งที่มันต่างออกไปและแปมรู้สึกว่ามันสำคัญมากๆเลยก็คือ สิ่งที่เขาแชร์กันในเน็ตว่าท่านู้นท่านี้ดี มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราก็ได้นะทุกคน อย่างท่าปั้นก้นที่เขาแชร์กันว่าแบบอุ้ยท่านี้โดนก้นเน้นๆไม่โดนน่องไม่โดนต้นขา ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้ถูกต้อง ต่อให้เราทำท่าทางดูเหมือนในคลิปทุกอย่าง มันอาจจะไม่ได้โดนกล้ามเนื้อที่ถูกต้องก็ได้ เราอาจจะเหมาะกับท่าอื่นที่ทำให้เราสามารถโฟกัสกล้ามเนื้อได้ดีมากกว่า กับอีกอย่างหนึ่งที่ได้เรียนรู้เลยคือฮอร์โมนผู้หญิงเป็นเรื่องสำคัญมาก ฮอร์โมนกับการออกกำลังกายควรจะไปด้วยกัน และถ้าเกิดว่าเราสามารถหาเทรนเนอร์ที่เขามีความรู้เรื่องนี้แล้วช่วยเราได้ มันคือ life saver สุดๆอะทุกคน อย่างเทรนเนอร์ที่แปมเล่นอยู่เขาชื่อพี่เมกนะคะ เขาเก่งมากทุกคน เขาช่วยดูได้ตั้งแต่เรื่องอาหาร การออกกำลังกาย การตกไข่ ฮอร์โมน อะไรอย่างเงี้ย แล้วตั้งแต่ที่แปมเล่นกับเขามา แปมปวดคอบ่าไหล่น้อยลง ปวดประจำเดือนน้อยลง คือมันเป็นการดูแลสุขภาพแบบระยะยาวที่แท้จริง ไม่ได้โฟกัสแค่หุ่น ใครสนใจหาเทรนเนอร์ที่เข้าใจผู้หญิงก็ลองทักพี่เมกไปดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแคปรูปแปมแล้วส่งไปให้พี่เมกเนี่ย จะได้ส่วนลดพิเศษไปเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์.